ครับผมกับสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องอยู่กับเฮา ช่องไอ้ สายเซิงนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องออกหมายเราแหละครับ นี่ครับ ไปกับเจ้าโนรูเลยนะครับ มื้อนี้ก็สวยแล้วก็ยังบ่ทันได้ออกจากบ้านอยู่ ไม้ก็จะน่าจะไปทางไอ้มันคงหน่อยหมดแล้วครับผมอำเภอนาจะหลวยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง ไปทั่วน้ำกันครับผมไปชมคลิปกันเลยครับพี่น้องจะมันหรือบ่มันฝากติดตามด้วยครับ โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับสำบายดีหรือว่าสีใบดำนะครับ วันนี้ก็พาเจ้าโนรูมาจัดที่เราแล้วครับผม มือจับเชลยเสียงไงขลุ่มนะครับ โนรูสายหมานครับ อาวุธหนักสำหรับ ข่ายของเรา สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม สายจานเตี้ย จับขา กำขามึงดู มื้อนี้ก็พาเจ้าโนรูมาจัดคือเขาแล้วครับผม มือจับเชลยเสียงใหญ่ขลุ่มนะครับ โนรูสายหมานครับ อาวุธหนักสำหรับ ข่ายของเรา สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม สายจานเตี้ย จับขา กำขามึงดู ตีกันบักยางมั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องได้ชมคลิปครับผมตั้งกล่อง สวยๆกำขาก่อนเฮาขันแรก เดี๋ยวพี่น้องรอชมเฉลยสวยๆด้วยกันนะครับ สำหรับไม้ก็เป็นบันโคกน้อยนะครับผม บันโคกน้อยอำเภอน่าจะรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้ก็มาครับอาจารย์เตี่ยครับ อาจารย์เตี่ยกำขาแล้ว นี่ครับสภาพไม้ครับ โนรูจัดให้ครับแป๊บเดียวรู้เรื่องครับผม เอางามบ่ โอ้ลายสวยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามครับลายสุดยอดครับ เสียงใหญ่ขลุ่มครับ น่าเก็บครับตัวนี้ สุดยอดครับ เอาโนรู โอ้ใส่โนรูจนหางหักเลย หลังเปิกเลยครับอ่ะ เอาโนรูมาเออเน็บมันขึ้น เน็บมันขึ้น โอเคครับผม ก็ฝากพี่น้องติดตาม ช่อง YouTube สายเสิร์งนกเขาใหญ่ต่อดินได้นะครับผม ก็กับบุ้มยังหลายดอกพี่น้องหมานแล้ว นี่ครับสภาพไม้ ไม้สวยๆครับนี่ครับมามาจากพุ่มนี่ครับพุ่มกกอะล่างครับ ก็มาเขานี่ต้นดูผมใส่เทียมกกดูใหญ่ครับผม ก็ลงมานี่ลงมานึกว่าจะลงมาเลยก็มาเกาะอยู่นี่ อุ้มต่ำๆนี่ก็จงลงมาหานกต่อ ลงมากับสโลหลังกันยังไงไงง่องครับผม โนรูผม ขนเพิงเลยครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มหลายตัวนี้ สุดยอดครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนะครับผม ช่องน้อยๆมือใหม่นะครับก็ บ่มีหยังหลายดอกก็มีแต่คำคือว่าล่ะพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้อง ซอยเขามาเยี่ยมชมให้เนี่ยครับผมในช่องไอ้สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมครับผมสวัสดีครับอาจารย์เตี้ย